สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน พบกับกรุสยองอีกเช่นเคย และในวันนี้กรุสยองก็ได้รวบรวมเอาคลิปถ่ายติดผีและวิญญาณ จากทั่วทุกมุมโลก มาไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน และขอให้เพื่อนๆทุกท่าน เรียกวิจารณญาณมานั่งข้างๆ ในระหว่างที่ดูคลิปวิดีโอนี้ด้วย และโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ด้วยความปรารถนาดี ชายคนหนึ่งเล่าว่า เขาได้สูญเสียพ่อของเขาไป เป็นเวลาประมาณสองปีแล้ว และหลังจากที่พ่อของเขาได้เสียชีวิตลง เขาเองก็ได้พบเจอเหตุการณ์แปลกๆ ที่มักจะเกิดขึ้นภายในบ้านอยู่เป็นประจำ เช่นของเล่นเด็กที่สามารถเปิดปิดขึ้นมาได้เอง หรือข้าวของต่างๆ ที่ขยับไปมาอย่างไม่มีสาเหตุ มันจึงทำให้เขาเริ่มสงสัยว่า สิ่งที่เกิดขึ้น อาจจะเกิดจากฝีมือพ่อของเขาหรือเปล่า จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้ตัดสินใจถ่ายคลิปนี้ไว้ โดยในคลิปเขาก็ได้พูดออกไปว่า ถ้ามีใครอยู่ในห้องนี้ ให้เปิดปุ่มของเล่น และทันใดนั้นเอง ของเล่นของลูกเขา ที่ได้วางเอาไว้ มันก็เปิดเองได้อย่างน่าขนลุก นี่อาจจะเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่า มันอาจจะมีใครบางคนที่มองไม่เห็น อยู่ภายในห้องแห่งนี้ก็ได้นี่เป็นคลิปที่ถ่ายโดยชายคนหนึ่งชื่อโรมันเทกูบอฟ ซึ่งเขาอาศัยอยู่ในประเทศรัสเซีย โดยในคลิปนั้น เราจะเห็นว่ามันมีลูกไฟแปลกประหลาดสีน้ำเงิน ลอยไปเรื่อยๆอย่างช้าๆ ซึ่งเขานั้นได้ถ่ายไว้จากบริเวณบ้านของเขาเองในช่วงเช้าของวันหนึ่ง และจากในคลิปจะเห็นได้ว่าลูกไฟลูกนั้นมันมีแสงสว่างที่ชัดเจนและมีขนาดค่อนข้างใหญ่ และมันก็ได้ลอยไปเรื่อยๆ ก่อนที่มันจะค่อยๆลอยผ่านแนวต้นไม้และหายไปในที่สุด ชายคนหนึ่งชื่อชาร์ต เขานั้นอาศัยอยู่กับภรรยาของเขาในบ้านหลังหนึ่ง และภรรยาของเขานั้นชอบที่จะสะสมตุ๊กตาเป็นอย่างมาก โดยเธอก็ได้นำตุ๊กตาที่เธอสะสมไว้ และเขาก็ได้พบเจอเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นจากตุ๊กตาตัวหนึ่ง มันจึงทำให้เขานั้น ตัดสินใจที่จะถ่ายคลิปวิดีโอนี้ไว้ แต่เมื่อเขากำลังถ่ายวิดีโออยู่ตามปกติ ตุ๊กตาตัวหนึ่งที่อยู่ในตู้ มันก็ได้ขยับได้เองอย่างไม่มีสาเหตุ ต่อหน้าต่อตาเขา และมันทำให้เขานั้นตกใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่จะพูดออกมาว่า เรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรก ที่เขาพบเจอเหตุการณ์แปลกประหลาดจากตุ๊กตาเหล่านี้ภาพนี้ได้ถูกอัปโหลดไว้บนอินสตาแกรม โดยหญิงสาวชาวมาเลเซียชื่อลีอา ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ในขณะที่เธอนั้นกำลังถ่ายรูปเล่นไปเรื่อยๆกับเพื่อนของเธอ แต่ในรูปหนึ่งที่เธอถ่ายไว้ มันก็ได้ปรากฏร่างปริศนาที่เธอนั้นถ่ายติดโดยบังเอิญ และหลังจากที่เธอได้ถ่ายรูปนั้น รูปถัดมามันก็ไม่ปรากฏร่างนั้นแล้ว ซึ่งหลายๆคนที่ได้ดูรูปนี้ต่างก็มีความเห็นแตกต่างกันออกไป บางคนก็บอกว่ามันคือโพคอง ซึ่งเป็นผีชนิดหนึ่ง ตามความเชื่อของชาวอินโดนีเซีย โดยจะมีลักษณะเด่นคือ มีผ้าสีขาวคลุมไว้ทั่วร่างกาย ในรูปแบบที่เหมือนกับการห่อศพนั่นเองพ่อลูกคู่หนึ่ง ทั้งคู่ได้ไปว่ายน้ำเล่นกันในสระว่ายน้ำเล็กๆแห่งหนึ่ง ในวันหยุดพักผ่อน และในวันนั้นก็มีคนไปใช้บริการที่สระดังกล่าวไม่มากนัก ทำให้มีที่ว่างให้พวกเขาเล่นสนุกกันพอสมควร และพวกเขาก็ได้นำกล้องโกโปรติดไปด้วย เพื่อใช้ถ่ายวิดีโอสนุกๆเก็บไว้ แต่ในช่วงจังหวะหนึ่ง ที่เด็กชายกำลังถือกล้อง พร้อมทั้งกระโดดลงไปในน้ำ มันกลับมีมือปริศนาที่โผล่มาผลักเขาอย่างรวดเร็วก่อนจะหายไป และเด็กชายเองก็ดูเหมือนจะไม่รู้สึกตัวเลย ซึ่งถ้าเราสังเกตดูรอบๆให้ดีก็จะพบว่า มันไม่มีใครอยู่ในบริเวณนั้น มีเพียงคนอื่นๆ ที่อยู่ห่างออกไปจากตรงนั้นพอสมควรเท่านั้นเอง รับชมจบแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ด้านล่างคลิปวิดีโอ หากท่านชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตาม พร้อมทั้งกดไลค์แฟนเพจกรุสยอง เพื่อเป็นกำลังใจให้กรุสยองด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกรุสยองครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า